พาไปลอง night cream ที่รวมเทคโนโลยีสารสกัดลดริ้วรอย สารสกัดจากธรรมชาติมาช่วยซ่อมผิวตอนนอนจะ work แค่ไหนไปดูเลยค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย
เออแปะ ทำไมหน้าเป็นขุยมีริ้วรอยด้วยปะเนี่ย
เหรอ แต่ละวันฉันละปวดหัว แต่งหน้านานมากกว่าจะกลบริ้วรอยได้เนี่ย ผิวก็แห้งอีก แต่งหน้าก็ติดยาก
แล้วพี่ทาครีมก่อนนอนปะล่ะ
ทาดิ ทุกวันเลย
หนูหมายถึงไนท์ครีมอะ
ก็ครีมทั่วไป ทำไมต้องไนท์ครีมเนาะ
เพราะเขาเน้นฟื้นฟู ซ่อมแซมผิวแบบเป็นพิเศษนะสิ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ใช้อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณคุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องทา night cream ก่อนนอน แล้ว night cream เนี่ยสำคัญยังไง night cream กับ day cream เนี่ยต่างกันยังไงทำไมจะต้องแยกใช้ เอาครีมธรรมดาทั่วไปมาทาแทน night cream ไม่ได้หรอ แล้วใครบ้างที่ควรใช้นะคะ จริงๆเนี่ยนะคะคุณ night cream เนี่ยเขาจะแตกต่างจากครีมทั่วไปตรงที่เขาถูกออกแบบมาให้ฟื้นฟูเป็นหลัก ซึ่งในช่วงกลางวันเนี่ยค่ะเราจะต้องไปเจอกับพวกมลภาวะต่างๆที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการทำร้ายผิวเนาะ อย่างเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แสงแดดมลภาวะอื่นๆรวมถึงความเครียดด้วย ซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดริ้วรอยได้นะคะ บางคนนอนในห้องแอร์ก็ยิ่งทำให้ผิวแห้งเข้าไปอีก เรียกได้ว่าเป็นการทำร้ายผิวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดังนั้นการบำรุงผิวในตอนกลางคืนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณ แล้ว night cream กับ day cream เนี่ยต่างกันยังไงล่ะ ปกติแล้ว day cream เนี่ยค่ะเขาจะเน้นไปที่เรื่องของการปกป้องผิวระหว่างวันจากพวกแสงแดดมลภาวะต่างๆใช่ไหมคะ ส่วนผสมที่ใส่เข้าไปในสูตรเนี่ยก็เลยมักจะมีสารกรอง ยู วี หรือว่าสารกันแดดด้วย ส่วน night cream ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเน้นไปในเรื่องของการฟื้นฟู เพราะฉะนั้นสารออกฤทธิ์ที่ผสมใน night cream หลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการชุ่มชื้นบำรุงผิว ลดริ้วรอยฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสทำให้ผิวเนี่ยกลับมาดู fresh เหมือนเดิม จริงๆ day cream เนี่ยค่ะคุณก็เอามาทาตอนกลางคืนได้นะ ก็อย่างที่หม่องได้บอกไปว่า day cream เขาเน้นในเรื่องของการปกป้องมากกว่าฟื้นฟูหรือว่าซ่อมแซมผิวนะคะ ใครที่ใช้ day cream ทาในตอนกลางคืนเนี่ยค่ะผิวก็จะฟื้นฟูได้ไม่มาก เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเออผิว fresh ผิวเต่งตึงเท่าที่ควร ที่สำคัญ day cream ส่วนใหญ่มีส่วนผสมของกันแดดนะคะ นอกจากจะฟื้นฟูหรือบำรุงได้ไม่เต็มที่แล้วเนี่ยค่ะยังอาจทำให้เกิดการอุดตันได้ด้วยเนาะ night cream ก็เลยมาตอบโจทย์นะคะในช่วงตอนกลางคืนหรือช่วงตอนที่เรานอน เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผิวเราได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่ใช่ night cream ทุกสูตรนะคะที่จะมาช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างดี เราก็ต้องมาดูที่ส่วนประกอบกันด้วยเนาะวันนี้หม่องก็เลยจะมาแนะนำนะคะ night cream ที่มีส่วนที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ผิวชุ่มชื้นบำรุงผิวแก้ปัญหาผิวขาดน้ำเป็นสูตร night cream แบรนด์ไทยที่มีรีวิวค่อนข้างเยอะเลยค่ะ คือสูตรนี้นะคะ DAS BESTE Anti-Aging Night Cream นะ ก็เป็นกล่องสีชมพูแบบนี้นะคะ ความน่าสนใจของสูตรนี้ก็คือว่าเขาสามารถที่จะลดริ้วรอยแล้วก็ยกกระชับผิว ได้ด้วยสารที่มีกลไกที่แตกต่างจากสารทั่วไปในท้องตลาด ในด้านของการยกกระชับเนี่ยค่ะเขาสามารถยกกระชับผิวนะได้ด้วยสารที่ชื่อว่า OSILIFT กับ INSTENSYL นะ OSILIFT เนี่ยเป็นสารสกัดจากข้าวโอ๊ตนะคะคุณสามารถที่จะยกกระชับด้วยเทคโนโลยียกกระชับด้วยโมเลกุลของน้ำตาล ถือว่าน่าสนใจนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่อยู่ในรูปแบบของโมเลกุลค่อนข้างใหญ่นะเขาจะจับรวมกันเป็นตาข่ายแล้วก็ก่อตัวเป็นฟิล์มบางๆที่เคลือบอยู่เหนือชั้นผิวหนัง แล้วเขาก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวไปที่เซลล์ไขมันที่อยู่ระหว่างเซลล์ของผิวหนังชั้น stratum corneum หรือว่าผิวหนังชั้นนอกนะคุณ ก็เลยทำให้เกิดแรงยกทำให้ผิวกระชับและก็ยืดหยุ่นขึ้นค่ะ เขามีการทดสอบในอาสาสมัคร ห้าสิบ คนนะคะ ที่มีปัญหาผิวแห้งให้ใช้โลชั่นที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะพบว่าผิวแห้งของอาสาสมัครมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น เกราะป้องกันผิวแข็งแรงขึ้นด้วยนะ พอผิวเราแข็งแรงผิวมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำขึ้นนะคะ ก็ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นริ้วรอยก็ลดลงค่ะ ต่อไปสารที่สองที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับก็คือ INSTENSYL ค่ะ เป็นสารสกัดจากต้นมันสำปะหลังนะคะ มีโครงสร้างเป็นกลูโคสโพลิเมอร์นะคะที่เขาเชื่อมต่อกันด้วยโมเลกุลของน้ำตาลที่เป็นแบบ ทรี ดี นะก็คือ สาม ดี นี่แหละ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะยึดกันด้วย hydrogen bond นะที่มีความหลากหลายนะ ระหว่างไฮดรอกซีของน้ำตาลแล้วก็ไขมันในชั้น stratum corneum ก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว OSILIFT นะก็คือพอยึดเกาะกันแล้วเนี่ยค่ะสามารถทำให้เกิดแรงยกนะพอเกิดแรงยกผิวก็จะดูกระชับขึ้นเต่งตึงขึ้นนะคะ นอกจากเขาจะยกกระชับแล้วนะคะ จุดเด่นอีกอย่างที่น่าสนใจของเขาก็คือเขาสามารถลดริ้วรอยนะซึ่งการลดริ้วรอยของเขาเนี่ยเขามีสองสารหลักๆที่น่าสนใจเลยก็คือ SYN-AKE นะแล้วก็สารอีกตัวที่ชื่อว่า CAFEISILANE C ค่ะ SYN-AKE เนี่ยเป็นสารสกัดโปรตีนขนาดเล็กที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับโพลีเปปทีนนะคุณเขาเป็นการนำเอาสารสกัดโปรตีนขนาดเล็กที่เราเรียกว่ากรดอะมิโนเนี่ยค่ะมาใช้นะโดยกรดอะมิโนแต่ละตัวหรือว่าโปรตีนเนี่ยเขาจะไปออกฤทธิ์กับตัวรับที่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราจะมีตัวรับที่ส่งผลทำให้เกิดริ้วรอยอยู่นะคะก็ส่งผลทำให้เกิดการผ่อนคลายแล้วก็สามารถที่จะชะลอการเกิดริ้วรอยหรือว่าร่องลึกถาวรได้นะคะมีการทดลองได้แบ่งอาสาสมัครเป็นสองกลุ่มนะคุณคุณกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยอายุ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ปีจำนวนห้าสิบเจ็ดคนค่ะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีนะแปดคนนะคะให้ใช้ผลิตภัณฑ์ต้านริ้วรอยที่มีสารสกัดของ SYN-AKE สี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับยาหลอกพบว่าริ้วรอยที่มองเห็นได้เนี่ยลดลงในกลุ่มอาสาสมัครที่มีอายุมากกว่าการใช้ยาหลอกนะสารตัวที่สองนะคะที่มาช่วยลดริ้วรอยในสูตรนี้ก็คือ CAFEISILANE C ค่ะเกิดจากการที่นำคาเฟอีนกับ arginic acid เนี่ยค่ะมาเกาะติดเข้าด้วยกันทำให้มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดริ้วรอยได้นอกจากนี้ยังมี hyaluronic acid นะคะอย่างที่คุณคุณรู้กันว่าเป็นตัวที่มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวลดอาการผิวขาดน้ำแห้งลอกเป็นขุยต่างๆเนาะเพราะบางคนเนี่ยกลางคืนก็คือนอนในห้องแอร์อย่างมองเนี่ยค่ะถือถ้าถ้าเกิดเราไม่ได้บำรุงเต็มที่เนี่ยนะตื่นขึ้นมาตอนเช้าหน้าแห้งเลยมี allantoin ที่มาช่วยลดการระคายเคืองด้วยเดี๋ยวหม่องให้ดูตัวเนื้อครีมเขานิดนึงนะคะเนื้อครีมเขาก็จะออกแนวเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะคุณ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายนะคะ ตัวเนื้อครีมไม่ได้เหนอะหนะนะคะคุณหลังทาผิวก็คือแบบชุ่มชื้นดีเลยแหละ กลิ่นก็คือแบบหอมอ่อนๆนะแต่ว่าข้อดีของสูตรนี้ก็คือว่าเวลาที่ทาเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าแบบเหนอะหนะจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมองว่ามองใช้มาสักพักเนี่ยสิ่งที่สังเกตเห็นก็คือรอยย่นใต้ตาเนี่ยลดลงนะคะ ร่องแก้มที่เคยเห็นว่าเป็นร่องน้ำหมากแต่มันก็ดูจางลง ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำนานขึ้นนะสำหรับคุณที่มีปัญหาแบบหมองเนี่ยค่ะเริ่มมีร่องแก้มมีรอยที่หน้าผากมีร่องรอยแบบตีนกาหางตาอะไรเงี้ยรวมถึงผิวขาดความชุ่มชื้นผิวไม่เฟรชเนี่ยค่ะก็น่าลองอย่างหมองเป็นคนแบบแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมบางครั้งเราจะรู้ตัวเลยว่าถ้าเราไม่ได้บำรุงผิวดีเพียงพอนะคะเวลาเราตื่นขึ้นมาล้างหน้าทาครีมตอนเช้าแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยเครื่องสำอางไม่ติดผิวเลยนะคะแต่ตัว DAS BESTE เนี่ยทำได้โอเคเลยก็คือหลังจากที่หมองใช้มาสักพักเนี่ยหมองแต่งหน้าเครื่องสำอางก็ติดผิวดี แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแต่งได้ไวขึ้นด้วยนะคุณคุณคะสิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะถ้าซื้อหนึ่งกระปุกราคาห้าร้อยห้าสิบบาทสองกระปุกราคา หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็คุ้มเลยนะคะสามกระปุกเนี่ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะแถมมีแจกโค้ดส่วนลดเพิ่มใน Shopee แล้วก็ ไลน์ Official Account ของ DAS BESTE ด้วยนะลดสูงสุดสองร้อยบาทต่อคำสั่งซื้อเลยค่ะคุณคุณที่สนใจนะคะก็หาซื้อได้ทาง ไลน์ ที่ Shopee ก็มีนะคะเว็บไซต์ก็มีรวมถึงมี Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะคะถ้าเทียบกับสารที่ทางแบรนด์เขาใส่มาเนาะมีทั้งพวกลดริ้วรอยยกกระชับผิวมีสารจำพวกกรดอะมิโนอย่างเช่นพวกไบโอพลาเซนต้าต่างๆเนี่ยค่ะที่มาช่วยซ่อมแซมพวกริ้วรอยลึกให้กลับมาดูผิวเต่งตึงสุขภาพดีนะคะแถมเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วยหมอก็ถือว่าเป็นสูตรที่โอเคนะคุณคุณที่กำลังมีปัญหาผิวพรรณไม่สดใสไม่เต่งตึงเปล่งปลั่งนะคะผิวดูไม่อิ่มฟูเนาะก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ